หน้ามุนอีเล่อยู่
กินละติเฮา
ฮะ
สุดท้ายแล้วค่ะ
แต่พี่หลวงแต่พี่บ้านกับหมู่เขาเจ้ากินกันอยู่หั่น
ที่ไปฟันเขียดน้อย พอแล้วว่าเปียกดิ
สวัสดีครับพี่น้องวันนี้พาไปส่อนเขียดพี่น้อง ลงลงทุ่งนากันพี่น้อง
ชีวิตยูทูบเบอร์บ้านนอกก็ยังสิพี่น้องบอกไปจ้ะ
มืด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 
ไปตรงไปตรงนี้ให้แบบ
เด้อพี่น้องพามาหาเนี่ยอยู่ในกินครับวันนี้ นี่มาหาอยู่หากินตอนกลางคืนพี่น้อง วันนี้พามาทำอะไรแล้วมื้อนี้
สวัสดีค่ะพี่น้อง เห็นว่าบุมืด <laughs> วันนี้พาพี่น้องไปหากินพี่น้องชีวิตยูทูบเบอร์บ้านนอกก็ยังสิละค่ะสีพาไปส่อนเขียดน้อยค่ะพี่น้อง พี่น้องหูจักว่าน้องเขียดน้อยเคยหาบ่ค่ะสิไปส่อนเขียดน้อยมาไว้ทมกอีกคือเก้าค่ะพี่น้อง คลิปที่แล้วไปพาไปไต่เขียดตะหน้าเนาะพี่น้องสิคลิปนี้สิไปส่อนเขียดน้อยจ้ะ มาเบิ่งพี่มาเบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อมืดจักหน้อยค่ะ มันฮ้อนพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งกันว่าเขียดน้อยมันออกบ่มันมีบ่ เอาอันนี้ไปส่อนเอาพี่น้อง ไปส่อนเขียดน้อย มาหากินหาอยู่หากินนำกันนะพี่น้อง นี่นะพี่น้องเอ้ยชีวิตอีสานบ้านนา เป็นยูทูบเบอร์บ้านนอกก็จังสิละค่ะ มาพี่น้องเบิ่งนำกันค่ะที่ใกล้ๆนี่ละค่ะบ่ไกลคือไปไต่เขียดดอก
ไปเขียดลงทุ่งนาพี่น้อง
เคยเคยอีสานต้องหากินเป็นนี่พี่น้อง ต้องหาอยู่หากินเป็น ละมันก็บ่ได้แตกสดๆอืมแม่งเมาดอกเอ้า
เอาไฟสายไปตีวนี่
ผมซื้อคนละอันตัวนั้นถ้ายังไง
มาเด้อพี่น้อง
ที่เจ้าเขา
ไต่เขียดน้อย
สอน
ส่อนเขียดน้อยเนี่ย
ต้องเฝ้าสอน
เออมันนั่นถึงที่มันบ่เข้าให้ดอก
เนาะ อากาศมันร้อน
แต่มันเป็นถอยหลังอีกเลย บ่แล้วมันสมไม่หรอกมันลงไปแล้วพุ่น
ไปก็พื้นพี่น้อง
ไม่ต้องตามมาก็ได้มาคลิปนี้ยังกัน
ตายอยู่มันละ
คลิปยังเนี่ยยังมาเพื่อนสงสัยว่าทำคลิปนี้ยังกัน คลิปยัง
ซอนเขียดซอนเขียด
เนี่ย
พี่น้อง พี่น้องมาซอนเขียดครับผม เขียดมันจะกระโดดเข่าเนาะมันหนีเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยผม เห็นนะ มันจะกระโดดชนขาผมเลยพี่น้องเอ้ย เขียดน้อยพี่น้อง มันเขียดก็พื้นเนี่ยครับพื้นนี่ พอมันโดนมันก็กระโดดเนาะพี่น้องเนาะ อากาศมันร้อน นี่พี่น้อง ดูจะได้กันไหมไปดูเด้อพี่น้อง หาอยู่หากินพี่น้องวิถีอีสาน ถ่ายไปเรื่อยผมมันมืด ปูน
เดี๋ยวคุณจะเอาคืน
อืมเกี่ยว นี่มันมีจักตัวเลย
ได้แต่ใบ
ดีก็บ่มี
หลาย
อิหยังติดอีหยังไง นี่มีหลายตัว
อะไรมันติดเนี่ย
ข้างล่างก็ติดแต่ข้างล่าง โอ้หลายตัวอยู่
เออได้หลายอยู่ มัดเอาลง
ลงมาบน ไปเลย พี่มันอยู่ในพี่งกหนึ่ง
โอ้ได้เป็นถ้วยเลยเด้นี่
เต็ม นี่
สวยหน่อยเนาะ
มันมันมันท่านออก
อืม
ใส่นับตัวกันนะนับเพิ่นกันนะ
ต้อง
หลายอยู่พ่วน
มันไม่ นี่ในใครก็ตัวเขียวอยู่ เฟี้ยวนะเจ้าเอาให้ยังเฟี้ยงล่ะ
เดี๋ยวจะไปเอา
โอ้ยกำรัดเลยไหม มันบ่ติ่งแล้วมันตัดปิ่นไว้เราแล้วก็กิดอันเขียดนะ
นี่นี่นี่ยังติดเลย
อืม อันเที่ยวนี้ใครอยู่ก็ตัวเที่ยวอยู่
ใส่
มันหัวจะออกว่ะ
เอ๊ะ มันก็ออก
สอนงานเก่านี่แหละสอนริมเรียนลงสมบูรณ์มันกลับมาบี
ไปนั่งข้างนั้น
ดีว่าผ่าขาดได้ทั้งนั้นมัน แกงได้พักติว
มาแกงใส่ผักติ๋วสู้กินพี่น้องเอ้ยมกกระแซ่บเสร็จแล้วท่านได้ออก
ปิดตะไฟสายมันฟังตา คิดจะเดิน
อะไรของแก
โอ้พี่น้องเอ้ย
แกงให้พักติวผมก็เห็นแต่พักติวน่ะเกียดแต่อยู่ไทยแล้วมัน
นี่นะพี่น้องยูทูบเบอร์บ้านนอกก็จังสิละหาอยู่ให้กินตามภาษาบ้านๆเนาะค่ะ
อืม
มันก็ลอกสิออก
หาแต่ไหนก็ไป
เขียดก็ลอกสิออกเอาออกก็แน่
เห็นหาแต่ไหน
เอาไม่ออกก็แน่นั่น
พอได้อยู่มุกหนึ่งแล้วพี่น้อง
แกงใส่ผักติ๋วก็แซ่บ
มีขันออกมาอยู่
นี่พี่น้องไล่จับเอาเลยพี่น้อง เจ็ดอีโมง นี่พี่น้องตัวมัน เยอะอยู่เด้อครับพี่น้องเอ้ย
อืม ตายไปแล้วเขียด
เอ้ยตายหมดแล้วมันบิน <laughs> บินตายหมดจริงๆหลายตัวอยู่เด้อแต่ตาย
อืม ตอนลงไป
โอ้ยตัวสีเฮีย
เออหลายตัวอยู่ <laughs> แต่
เออเห็นว่ามันหัวตะออก เนี่ยดิพี่น้องเนี่ยเห็นบาทบาทนี่ไหม บาทนี้ได้บักหลายเลย
งานนี้เลย มันจะออกคือว่า
มันเสาเป็นผล
แม่นเรามันตื่นเสียงเขียดเอาบอกได้ใบไหมนะ
นี่ นี่พี่น้องนี่เด้เขียดตัวน้อยเขียดน้อยเขียดน้อย
ไม่เดี๋ยวนี้ก็ได้หลายตัวเถอะวะ
ยังว่าเป็นมกเลยดินี่
อ๋อขอลูกดีๆจะไปกดแล้วจับกดน้องสั้น
นี่พี่น้องนี่ เดี๋ยวใส่เบิ้งเครื่องเขียดตะโมก็มี สั่นเบิดแล้ว ไอ้ก่อนนี่แม่กล่องนี่สั่นไหม เอาไปดู
ถึงงานนี้กันนะงานเก่านี่ละ ขึ้นมาอีกกัน
ว่าได้แล้วนะพี่น้องเห็นไหมสองมกแหละ พี่น้อง
ตามลายอยู่
ใช่
มีหลายตัวอยู่
อะไรอยู่พี่น้องเอ้ย
มันจะออกอีกที เดี๋ยวละยี่สิบตัวไว้ดี
โอ้แถวนี้เบื้องบานนี่แน่
อืมตายไปเลยเขียดมันเขียดหมู
เห็นได้หุ่น ถ่ายเบิ่งเอาเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ถ่ายออก
เว้ยอารมณ์ตามได้ครับออกบดินยิบออกไหม เขียดหมูสิดอก
เด้พี่น้องเบิ่ง
จำรัดไง
นี่เขียดพี่น้อง เขียดตะปาด เรียกเอา รถหลายหลายกิโลเลยตัวนี้ ให้มันออกหลายกิโลอยู่
อยู่ข้างในไปนี่ เสียงมีคัน
โอ้ย
ว่าไปแวะอยู่คน
โอ้ยหลายอยู่ดินี่ พี่น้องหลายอยู่พี่น้องเลยเห็นไหมนั่น พ่นเห็นแล้วพ่น
เสียงมัน ผลงานได้ไหมนี่
ฮะ
ถามนี่ละ
อืม
ไปเดินเน็ตแล้วหลบกลับมาทีละถ้วยนี่
มันก็ออกวัดมันก็ตายแล้วพอดี ก็ตายต่อค่ะพี่น้องหาอยู่หากินจังสิละค่ะ เฮ้ยกี่คนสนลายเนาะเข้าไปงานคุณแม่ต้อง
แต่ห้องนี้เป็นเอาไปฝากครับ
งานสาผม
ลงไปดีกัน
มามาแล้วงานสา ตอนไป
เด้อพี่น้องช่วยกันหาเขียด นี่พี่น้องผลงาน นี่พี่น้อง พอได้อยู่ครับนี่ พอได้มกอยู่พี่น้อง สองสามมกเลยนี่พี่น้องเอ้ยนี่ เขียดหน่อย อยู่กินตามวิถีอีสานแล้วพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง เห็ดอีโม่ง แซ่บๆ
เออ เราอยากไปเลย
โอ้บานนี่
ต้องออก
โอ้บาดนี้เป็น ดู
อืมจะเขียดได้ไหม
แม่พี่น้องบานนี้แม่โอ้โห
เพิ่งออกมา
ใจเอเลียดเลย
พี่น้อง
ตัวใหญ่อยู่
ท่านเกียรติโม ไม่แกให้พี่นางถือมัน อยากจะได้ไม่ต้องสั่น
เออ
ตอนเมื่อย
ใส่ โอ้บักหลายเลยบังแน่ ว้าวบังแน่ พี่น้องเอ้ยบังแน่
พอแล้ว พอได้มกแล้วพี่น้อง
โอ้หลายหมกอยู่
ได้หลายมกแล้ว
นี่เข้ากัน
อีกจักบาทอีกจักบาทกัน
จักบาทหนึ่งพี่น้อง
เอางานเลยปะงานหมูกระเบียบ
ใส่
งานสวนว่าหัน
งานสวนไปตัวนี้ละ
สวนลากขึ้นไป
งานนี้ก็หลายเด้ต้องได้บักหลายว่าหัน
อ๋อสอน
งานนี้แหละเออ
สอนบนเอาดิล่ะเอาบน
พี่น้องได้หลายมกอยู่พี่น้องนี่
สอนรอบเดียวเลย
หาอยู่หากินแบบบ้านๆเนาะค่ะ
นี่
งานนี่ก็สอนก็ว่าหันเนาะ
โอ้สอนมันก็ถึงแบบ
ไปขึ้นตรงนู้นเด้อ
หารอบ
เด้อพี่น้องหาอยู่หากินในที่อีสาน ที่อีสานชนบท นี่พี่น้อง บรรยากาศ นะครับพี่น้องมาช่วยกัน ไต่เขียดสันเขียดพี่น้อง พอก็เอาไปมกพี่น้อง หาอยู่หากินนะพี่น้องเนาะ บาทนี่กับบาทสุดท้ายแล้วพี่น้อง กลับบ้านแล้ว เรามาดูว่าจะได้ ว่าได้มกอยู่พี่น้องเอ้ย ได้หลายมกอยู่ครับ มาเบิ่งนำกันพี่น้อง เขียดมันเพิ่งออกอากาศมันเริ่มเย็นแล้วพี่น้อง
โอ้ยพี่น้องเมื่อยเมื่อยเมื่อย
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เมื่อยค่ะ โอ้ย ยางมาจากกิโลอ่ะ
นี่ปะ ตุ๋ยไง
ก็ได้อยู่พี่น้อง
เมื่อยเมื่อยเมื่อย
เดี๋ยวสักมีแล้วเก็บ ตัวมือ
ตัวใหญ่นี่ล่ะนี่ตัวใหญ่ๆ สันลงกันนะ เนี่ยพี่น้องว่าไงว่าไง
มันคือว่ากำลังเห็นเห็น
เดี๋ยวเนี่ยพี่น้องว่าไง
อืมหลายอยู่
พี่น้อง
เดี๋ยวเรามุกนี่คัน
มก ขันแซ่บเลย ของชอบมีขันพี่น้อง
พี่น้อง มันโตคล้ายๆเลยในหุ่น
ตายไป ต้มขอทอมัน
มันมันกำลังมันมันเลยพี่น้อง มันบ่ไข่ดอกมันเวียนหัวเลย ท้องเป่ง
ใครยังไงมันย่ำปุ่น
หมุนลุ้มลุ้มลุ้มจนเวียนหัวตายหมดแล้วนี่นะ
โอ้ย
ตะกี้ก็จะไต่ไฟ
เป็นลำปอ
แม่น้ำปัวเก็บยิ่งเก็บได้เป็นขวดนี้
โอ้
นะก็มีกินละ
โอ้ยพอเราพี่น้องเมื่อยเมื่อยค่ะ
พอละพี่น้อง
เย็บ
งาน
ป้อนพี่น้องมาหน่อยๆนี่นี่
จานเดียว
นอหน่อยละตัวมัน
หลายครั้งเลยค่ะพี่น้องโอ้ยห่อน พอแล้วค่ะพี่น้องมาดีกลับบ้านค่ะ
พอละพี่น้องแมงเต็มหัวเลย นั่นแหละ
ค่ะพี่น้องกลับบ้านค่ะวันนี้
เหงื่อแตกเลย อากาศอบอ้าวพี่น้อง
ห่อนค่ะ
อากาศมันร้อน
พระค่ะพี่น้องกลับบ้านจะจบคลิปก่อนเลย
กลับบ้านแล้วเด้อพี่น้อง วันนี้มาหาอยู่หากินพาลงทุ่งนาตอนกลางคืนครับผม
ป้าเดี๋ยวหลายเลย
หาไต่เขียดพี่น้องวิถีอีสานเนาะ วันนี้ก็ กลับบ้านแล้วครับพี่น้องพอได้กินอยู่พี่น้องพอได้หลายหลายมกอยู่ พี่น้องเอาไว้ให้แม่เฒ่าแกอยากกิน
ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อค่ะพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังแรงใจให้ดีเด้อค่ะคลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง
โอ้พี่น้องเมื่อยเมื่อยป้าค่ะกลับบ้านค่ะวันนี้
ครับกลับบ้านแล้วครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังแรงใจให้เราเด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ
รอเบิ่งค่ะพี่น้องว่าเฮ็ดเมนูยังสู้กินค่ะ